ห่อบ่ได้ บ่ห่อก็หลายอยู่เด้
ห่อโลด ซ้ำนิ้วโป้น่ะก็ห่อเลย นะเขาเที่ยเขาบ่ได้มาอีกอาทิตย์หน้านะกุ๊ก ภาพนิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งสีขาวๆจั่งซี้กับ นั่นเด้ล่ะ เอามันคือมีมดขึ้นไปนะกุ๊ก อืมพอแล้วเนาะ